เอามาดู EP 2นะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการถอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็ได้เกินครึ่งครับ ได้เกินครึ่งอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่า มันจะโดดไหม ต้องมารอลุ้นกันอีก นะครับนะ อันตรายนะครับนี่โอ้ไปยากครับ บอกเลยครับว่าถ้าไม่เซียนนี่ ไม่ได้ครับ ไม่เซียนนี่ไม่ได้ งานนี้นี่โอ้ย ไม่ใช่งานหมูนะครับนี่ งานกระดูกครับบอกเลย ไอ้ห่านึกว่างานหมู <laughs> เป็นไงครับ FC ครับ สหายทีมงานปลาเราเจริญทรัพย์นะครับนี่ทีมงานปลาเรา เจริญทรัพย์ครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐานน่ะ อย่าหลุดเด้อ อันตรายครับเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกันครับด้านหน้าก็ลงแล้วครับล็อกแล้ว ไม่ใช่ล็อกนะครับ S700 ครับ <laughs> โย่ นี่ครับ
เอาบีมรองได้ไหม เอาบีมรอง
มีเหล็กแบบนี้อีกไหม ไม่มีหรอ
เอาให้อยู่ประมาณนี้ระวังลูกได้อยู่ ลงหลัง
มันจะไหลไหม ผมว่ามันจะลื่นนะเอาไม้ดีกว่า
เอาไม้
ไม้นั่นแหละเอาไม้ดีกว่า
ไม้ที่เราสามาว่างนะไม้หัวเสาอ่ะ
เฮ้ยเอาไม้ห้องอันนี้อีกเป็นยังวะบันไดไหม ยันมันต่ำหมดไหมเวลามันเตียงออกไหมจี นี่ก็กำลังลงแล้วครับ เวลาไทย ยืนให้มันเห็นมุมยังไงด้วยให้มันมุมยังไง โอ้ อันตรายครับงานนี้ รอร้อยวะสิ
ร้อย
มาหลังไง ต้องลองครับต้องลอง อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆครับ ออกได้ป่ะห้อง ยกล้อเลยวะ กระนุงจุงนังครับฝั่งนี้
เอาไปทำฝั่งนั้นเลยเด้อเอาไปทำฝั่งนั้นเลยเด้อตัวยางอ่ะตัวยางไปทำฝั่งนั้นเลย
นน หาตัวยูไปใส่เพิ่นนะ นน เนี่ยหาตัวยูใส่แบบนั้นน่ะข้างคุณน่ะ นี่เห็นว่าน่ะตัวยูน่ะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ นน มาต้อง เดี๋ยวก้อนนี้เลย นี่เหนียวเขานี้เลย เขามุมนี้เลย บอกเขาเด้อ ขอมุมเลยนะ นี่ คนเยอะพอสมควรครับงานนี้ ก็สองตู้นะครับสองเที่ยวครับเนี่ย สองเที่ยว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เหล็ก ไอเหล็กเฮดบีมหน้า8นี้โกงเลยครับนี่ โกงเลยครับ มองดูจะแอนเลยเห็นไหม หนักครับหนัก น่าจะหลายตันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวครับแต่ว่าเนื่องจากติดโควิดครับก็เลยหยุดปิดไปแล้ว นะครับนะ มันจะไปได้ไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอ้ลงแล้วครับเริ่มลงลอกแล้ว จะลอยไหม เฮ้ยหนาลอยวะ ต้นนั้นสิง่ายเยอะนั่นต้นนั้นเนาะ ตัวนี้มันค่าเรียมเลย ได้ไหม
เป็นงอนี่ตัวนี้มันก็งงเหมือนกัน
นี่มันโกงเลย
มันธรรมดาแหละ มันหนักดิมันไม่ใช่เบาๆเลยนี่ หนักเลยนะนี่
รอบกูได้เว้ยมุยนำเนี่ยตันขึ้นเลย ฮะ ซิว
โรคอ่ะ
ไหนลองลงอีกสิ
ก็ทำเนี่ยล่ะ
ต้องลองลงดูอีกว่ามันจะอยู่ไหม
เฮ้ยเอ็ดตะเกาะมือเดียวไม่ตัวอย่างใช่ไหมเกาะใช่ไหมตัวกู เอ็ดตะเกาะมือเดียวแล้ว
งานนี้งานงอกเลยครับงานนี้ ตัวนี้จะขนง่ายอยู่
ชวนกันน่าจะชวนกัน
อะไรแม่งโอเค สิ้นแล้วแก๊บอยู่ไหม
เอา
สิ้นไหมพี่
กำลังปรึกษาครับว่าจะเอายังไงครับ สำหรับ EP 2เราก็ ยังไม่รู้นะว่าจะไปได้หรือไม่ได้ครับ ว่ารู้สึกว่า ล้อลอยครับ
ถึงโซ่นี่
ไม่ที่เลี้ยวเดี๋ยวบ้างมา
อย่าได้ปัด
กลัวปัดดิ
ปัดแล้วมัน
ล้อนี่ลอย ลอยเลย
ตอนนี้ยังอยู่แคบ
ล้อลอยเลยครับ มันจะไปได้ไหมสีเอ้ย ก็ หนักพอสมควรนะครับนี่ หนักไม่กลัวครับ กลัวเลี้ยวไม่เข้าครับ <laughs> มันหนักตูดด้วยนี่ ได้ไหม ฮะได้ไหม ไม่ลอยนะ <laughs> อย่าบอกนะไฟคาดยกเลย โอ้ ตายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปี้ยแข็งปุ๊บ
ลองกดดิกดดูดิ นะไม่กดลองกดดูดิ ยังเหลืออยู่เนาะยังเหลือน้ำหนักอยู่เนาะ
บืนง่าบืนได้อยู่ด้วยได้เนี่ยผมยกคำนี้ได้แล้ว
นะ ผ่านใช่ไหม
ฮะ ไอ้พี่ยกคำนี้
ที่เข้ามันกว้างไหม
กว้างอยู่ครับกว้างเลย
เนี่ยมันจะไม่ติดสายไฟป่ะ
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะให้เขาขึ้นไปเอาออกก็ได้
โอ้ นี่เราอยู่ที่ ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งก็ ยังไม่รู้นะครับ นี่
เพลาเพลินครับคูเมือง
นะ คูเมือง อะไรครับ
อุทยานไม้ดอกเพลาเพลิน
อุทยาน อ๋อ อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินครับนี่ อู้เหล็กนี่โค้งเลยครับ มันจะหักไหมนี่ เหล็กนี่โค้งเลยพี่ เอ้ย ก็ หนักพอสมควรครับ ก็ยึดแน่นหนาพอสมควร อย่างนั้นไปไม่ได้ครับ อันตรายมากอันตรายมากงานนี้ โอ้ สำหรับ EP 2 เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอชม EP 3 กันต่อเลยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองขยับเขยื้อนดูก่อนเนาะ FC เนาะยังไงก็รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ